หากพูดถึงครอบครัวสายบันเทิงที่เข้าวงการมาทั้งคุณพ่อและคุณแม่ ลูกๆนั้นก็มีโอกาสเข้ามาโลดแล่นในวงการบันเทิงเช่นกัน สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้ หนึ่งร้อยแปด Story ได้รวม เจ็ด ครอบครัวคนบันเทิงเข้าวงการกันทั้งบ้าน คาดว่าแฟนๆต้องรู้จักกันเป็นอย่างดี มาให้ทุกท่านนั้นได้ชมกัน จะมีครอบครัวไหนกันบ้างนั้น เราไปชมกันเลยครับ มาเริ่มกันที่ครอบครัวของศิลปินดารารุ่นใหญ่แห่งวงไมโครอย่างคุณหนุ่ยอำพล กับอดีตภรรยานักแสดงสาวคนสวยอย่างคุณมาช่าวัฒนพานิชและลูกชายสุดหล่อกระชากใจสาวๆอย่างหนุ่มกายนวพล ก็ได้ฉายแววมีโอกาสเข้าสู่วงการตามรอยคุณแม่มาเช่นกัน บอกเลยว่าครอบครัวนี้หน้าตาดีกันทั้งบ้านเลยจริงๆ ต่อมาที่ครอบครัวของศิลปินรุ่นใหญ่อย่างคุณเทียรี่เมฆวัฒนา และอดีตภรรยานักแสดงรุ่นใหญ่อย่างคุณจุ๋มอุทุมพร ซึ่งมีลูกชายหนุ่มหล่อมาเซอร์อย่างหนุ่มเจสซี่เมฆวัฒนา บอกเลยว่าหนุ่มคนนี้เป็นลูกไม้หล่นไม่ไกลต้น เดินตามรอยคุณแม่ทั้งเล่นซีรีส์ ละคร ภาพยนตร์ และเป็นศิลปินตามแบบคุณพ่อเทียรี่นั่นเอง ไปต่อกันที่ครอบครัวของนักแสดงและช่างภาพรุ่นใหญ่มากฝีมืออย่างคุณบีธีรพงษ์และนักแสดงรุ่นใหญ่สุดเซ็กซี่ตลอดกาลอย่างคุณฮันนี่ภัสสรซึ่งมีลูกชายสุดหล่อดีกรีพระเอกอย่างหนุ่มอินดี้อินทัสเรื่องฝีมือการแสดงต้องบอกเลยว่าไม่ไกลต้นเพราะหนุ่มอินดี้นั้นฝีมือการแสดงดีเหมือนคุณพ่อคุณแม่ไม่มีผิดเลยนั่นเอง ถัดมาที่ครอบครัวของอดีตนักแสดงหนุ่มชื่อดังอย่างคุณบรูคดานุพรและภรรยาสาวนางเอกตลอดกาลอย่างคุณกบสุวนันท์โดยมีน้องณดาและน้องณดลลูกสาวและลูกชายสุดที่รักที่ฉายแววตามรอยคุณพ่อและคุณแม่มาติดๆกันเลยทีเดียว ต่อที่ครอบครัวของศิลปินชื่อดังและนักแสดงอย่างคุณเจเจตรินกับภรรยาและนักแสดงสาวเจ้าบทบาทอย่างคุณปิ่นเกตมณีและลูกชายสุดเลิฟพี่ชายคนโตอย่างหนุ่มเจ้านายจินเจตก็ได้เดินตามรอยคุณพ่อมาติดๆด้วยการเป็นนักร้องและได้มีโอกาสเล่นละครอีกด้วยแถมยังได้ขึ้นแท่นเป็นสามีมโนของสาวไทยไปค่อนประเทศแล้วนั่นเอง ตามด้วยครอบครัวของพระเอกหนุ่มบี้ เค พี เอ็น และภรรยาสาวนักแสดงคนสวยอย่างสาวกุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์ที่มีลูกสาวสุดน่ารักอย่างน้องเป่าเปาและน้องเป่าเปเรียกได้ว่าโด่งดังกันทั้งครอบครัวเลยทีเดียวสำหรับบ้านนี้ ปิดท้ายกันที่ครอบครัวของนักแสดงมากฝีมืออย่างแม่หมูพิมพกาที่อยู่ในวงการบันเทิงมานานและยังพ่วงลูกชายพระเอกหนุ่มมากความสามารถอย่างหนุ่มนายณภัทรลูกชายสุดหล่อหัวแก้วหัวแหวนของแม่หมูนั่นเองเรียกได้ว่าเก่งทั้งคุณแม่และคุณลูกเลยทีเดียว ไม่พลาดข่าวสารและคลิปถัดไปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ